วันนี้อยู่ช่องปันปันแฟมิลี่นะคะ โอเปกมีเสียง วันนี้เราก็จะมาทำ ASMR ปิ้ง ไปดูกันนะคะ ปิ้งนั่นเองนะคะน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเราก็จะมากินน้ำแข็ง ASMR กันเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ไปดูต่อที่แอป TikTok แล้วนะคะ เราก็ยังถ่ายอยู่นะคะ ตอนเล็กนะคะ ซึ่งเราไม่มีไม้นะคะทุกคน เราก็ต้องใกล้กล้องนิดหนึ่งมันจะอุ้ยมันหกเลอะเทอะไปทางนู้นเลย อุ้ยร้อน อุ้ยจะได้กินไหมเนี่ย ทีนี้ค่ะ กัดไม่ได้นะคะ เฮ้ย หล่นอีกแล้วอะไรซุ่มซ่ามอย่างนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่าเขาเล่นโทรศัพท์อะค่ะ เฮ้ยหล่นอีกแล้ว ก็น้ำแข็งอันใหม่ก่อน มาแล้ว เอาชิ้นไหนดี ชิ้นนี้ก็ราคาค่ะ โอ้ย หล่น ก็เข้ามาติดตามเยอะๆนะคะ ช่องนี้นะคะ เราบอกเลยค่าติดตามนะคะ บอกเลย เราจะเอาพี่นนท์แล้วก็พี่หลายๆคนคนดังมาให้ดูนะคะ ซึ่งเราก็ต้องให้เจอพี่เขาก่อนนะคะ เราเจอพี่เขาเราจะถ่ายให้ดูนะคะ รับรอง พี่เขาดีใจแน่ค่ะ เร็วดีใจเนี่ย กินกันต่อเลยค่ะ ไม่มีอะไรทำ ASMR โอ๊ยน้ำหล่นน้ำหล่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันเป็นสมุดบันทึกวิดีโออะไรก็ไม่รู้นะ เราเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่าค่ะ ปรับไปตอนอันใหม่กันค่ะ ก็มาอันใหม่นะคะทุกคน มันก็มีน้ำแข็งนะคะ แนะนำเด็กไม่มีฟันนะคะ ซึ่งที่เด็กไม่มีฟันนะคะ มันเคี้ยวไม่ได้นะคะ บอกที เคี้ยวยากมาก ฟันเราก็ถอนไปแล้ว มีแต่ฟันเกิดใหม่หมด ไม่แข็งแรงมาก ทุกคนคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย